สวัสดี วันนี้อยากจะมาคุยเรื่อง ผู้ชายน่าถีบ อย่างแรกเลยเว้ย คือเวลาไปดูหนังอะกำลังจะซื้อตั๋วหนัง คือเราลืมเอากระเป๋าตังค์มา อีเหี้ย มึงคิดว่ากูโง่เหรอ ใช้มุกใหม่กว่านี้ได้ไหมอะคือมันเป็นอะไรที่เสียอารมณ์มาก มึงคิดว่ากูเป็นกระปุกออมสินหรือไง แล้วอีกเรื่อง เวลาขอเบอร์ทำไมต้องใช้เวลา3 วัน ก่อนที่จะ message มา มึงทำงานให้แบงค์หรือไง ใช้เวลา3 วันในการดำเนินการ เรื่องสุดท้าย เวลากูพูดแล้วมันใช้มือถือ เออแล้วเราก็พูดอย่างนี้กับเขาเว้ย แล้วมันก็แบบไม่ฟังอะ เข้าใจปะคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง เฮ้ยฟังอยู่ปะเนี่ย ฟังอยู่ เออนั่นแหละ แล้วคือปวดหัวเว้ย คือไม่รู้จะทำไงแล้วอะ มันแม่งดราม่าเหี้ยๆฟังอยู่ปะเนี่ย ฟังอยู่ เออนั่นแหละ เราก็เลยคิดว่าแบบอยากจะฆ่ามึงทิ้งอะ เราก็ว่าจะโยนทิ้งแล้วแหละมือถือเนี่ย กูเพลีย